New Holland นะครับ 65 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับ ถาดสไลด์ผม6เมตร50นะครับ เนี่ยครับ เต็มถาดเลยนะฮะ รถ 1,200 ชั่วโมงนะครับ ปี 64 นะครับ สวยๆ เหมือนรถใหม่ครับ ผมขายในราคามือสองนะครับ เพราะเป็นรถมือสองนะครับ ที่ราคา 555,000 บาทครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถจดทะเบียนปี 64 รถใช้งาน 1,200 ชั่วโมง รถใหม่กิฟนะครับ สภาพแบบสวยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขวัญใจ New Holland ครับคานหน้าคาราโร่ครับ ยางหน้าใหม่ครับใหญ่ๆครับ ยางเดิมๆคู่กับตัวรถนะครับ สีสัน แบบกริบนะครับ ดูห้องโดยสารฮะ เบาะนิ่มนะฮะ 1,299 ชั่วโมง
ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้ามาเถอะ เพิ่งไปได้มานะฮะ คนขับขายออกนี่เพราะว่ามีรถ2คันนะครับแกจะเก็บไว้แค่คันเดียว รถใหม่มาก ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี นะครับ มีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ สนใจมาดูรถได้นะครับ ขอบคุณครับ